กลับมาสู่เวทีที่เขาเคยล้มเหลวอีกครั้งครับ วันนี้เควิน เดอ บรอยน์กำลังจะเผชิญหน้ากับบททดสอบที่สำคัญที่สุดในชีวิต เขาต้องพิสูจน์ตัวเองที่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรที่ทุ่มทุนซื้อตัวเขามาอย่างแพง บทบาทใหม่ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะช่วยเขาเฉิดฉายหรือเปล่าร่วมติดตามเส้นทางที่เต็มไปด้วยความท้าทายของเขาไปพร้อมกันกับขอบสนาม Story Remastered เควิน เดอ บรอยน์ซัมเมอร์ปี 2015 นี่กลายเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดอีกครั้งหนึ่งในชีวิตของเดอ บรอยน์ครับ หลังจากสร้างชื่อเสียงอย่างมหาศาลในเยอรมนีกับโวล์ฟบวก เดอ บรอยน์ก็ต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากลำบากอีกรอบเมื่อแมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกยื่นข้อเสนอสูงถึง 55 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดของสโมสรณเวลานั้นยื่นข้อเสนอเข้ามา นี่เป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ของแมนซิตี้และในขณะเดียวกันก็เป็นการเดิมพันครั้งสำคัญของเควิน เดอ บรอยน์เพราะว่าการกลับมาเล่นในอังกฤษอีกครั้งก็หมายถึงการต้องกลับไปสู่ประเทศที่เคยล้มเหลวและตัวเดอ บรอยน์เองก็ต้องจากประเทศนี้ไปด้วยความผิดหวังเมื่อครั้งยังอยู่กับสิงห์บลูเชลซีแต่ทว่าครั้งนี้เขาไม่ใช่เด็กหนุ่มที่ขาดประสบการณ์อีกต่อไป เพราะว่าเดอ บรอยน์กลับมาในฐานะนักเตะระดับโลกที่พร้อมแล้วสำหรับการพิสูจน์ตัวเองครั้งใหญ่ ในการให้สัมภาษณ์กับ BBC ช่วงที่เซ็นสัญญากับแมนซิตี้เดอ บรอยน์ได้กล่าวอย่างมั่นใจตอนนั้นนะครับว่าผมกลับมาที่อังกฤษครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อแก้แค้นหรือพิสูจน์ให้ใครเห็นว่าพวกเขาคิดผิดครับผมกลับมาเพราะผมรู้ว่าผมสามารถเล่นในอังกฤษได้และผมต้องการแสดงให้ทุกคนเห็นว่าผมเนี่ยมีความสามารถพอที่จะประสบความสำเร็จจริงๆนะทันทีที่เดินทางมาถึงแมนเชสเตอร์ครับเดอ บรอยน์ก็สัมผัสได้ถึงแรงกดดันที่แตกต่างจากสิ้นเชิงจากที่โวล์ฟบวกเพราะนี่เป็นสโมสรที่มีเป้าหมายชัดเจนนั่นคือการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกรวมไปถึงประสบความสำเร็จในเวทียุโรปนั่นก็หมายความว่าเขาต้องแสดงผลงานที่ยอดเยี่ยมทันทีโดยไม่มีเวลาให้ปรับตัวมากเท่าไหร่เควิน เดอ บรอยน์ประเดิมสนามให้กับแมนซิตี้ในเกมพรีเมียร์ลีกที่เจอกับคริสตัลพาเลซเมื่อวันที่ 12 กันยายนปี 2015 แม้จะได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองนะครับแต่เดอ บรอยน์แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่ชัดเจนและหลังจากนั้นไม่นานครับผมเขาก็สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงของทีมได้อย่างรวดเร็วการเล่นของเขาเข้ากับแผนการทำทีมของเปเยเกรินีผู้จัดการทีมในขณะนั้นอย่างโคตรลงตัวครับการผ่านบอลที่แม่นยำและการวิ่งหาช่องที่ชาญฉลาดได้กลายเป็นอาวุธที่สำคัญของแมนซิตี้อย่างรวดเร็วเดอ บรอยน์จบซีซั่นแรกด้วยผลงานการลงสนาม 41 นัดซัดไป 16 ประตูและก็ทำไป 13 แอสซิสต์ในทุกรายการซึ่งถือว่าเป็นการเปิดตัวที่ยอดเยี่ยมกระเทียมทอดกับลีกที่เขาเคยล้มเหลวมาก่อนเวลาเดินทางมาถึงปี 2016 ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ประกาศแต่งตั้งเป๊ป กวาร์ดิโอลาเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ ซึ่งนี่ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของเดอ บรอยน์ที่จะยกระดับจากนักเตะที่ดีอยู่แล้ว ให้กลายเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ในระดับ legend ตำนาน โดยเป๊ปเองครับก็เคยกล่าวชัดเจนในการแถลงข่าวเปิดตัวกับสื่ออังกฤษว่าเดอ บรอยน์เป็นหนึ่งในนักเตะที่เขาต้องการจะสร้างทีมใหม่ขึ้นมาอย่างจริงจัง ผมจะบอกว่าเควินนี่มีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมองหาในตัวนักฟุตบอล world class เลยล่ะครับ วิสัยทัศน์การผ่านบอลที่แม่นยำความคิดสร้างสรรค์ทุกอย่างมันอยู่ในตัวเขาหมดดังนั้นงานสำคัญของผมงานเดียวก็คือทำให้เขาเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกให้ได้ และแน่นอนว่าการมาของเป๊ปก็ส่งผลให้ KDB เปลี่ยนบทบาทจากนักเตะที่ยอดเยี่ยมให้กลายเป็นศูนย์กลางของทีมที่มีความสำคัญยิ่งกว่าเดิม ภายใต้แท็กติกของเป๊ป เดอ บรอยน์กลายเป็นเพลย์เมคเกอร์ที่ได้รับอิสระเต็มที่ในการคุมเกมรุกและผลลัพธ์มันก็ชัดเจนทันทีในปีต่อมา ปี 2016 ถึง 2017 เดอ บรอยน์ลงเล่นไปทั้งหมด 49 นัดทำไป 7 ประตูและแอสซิสต์ทั้งหมด 21 ครั้ง นี่เป็นสัญญาณแรกของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ภายใต้การนำของเป๊ป กวาร์ดิโอลาแต่ทว่าความสำเร็จที่แท้จริงของเดอ บรอยน์และสโมสรกำลังจะเริ่มต้นในปีถัดไปนั่นคือปี 2017 ถึง 2018 ที่จะกลายเป็นตำนานของฟุตบอลอังกฤษไปตลอดกาลซีซั่นนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในซีซั่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดของประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษครับ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เควิน เดอ บรอยน์สร้างชื่อเสียงของเขาไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอย่างถาวร และเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็เปลี่ยนเรือใบสีฟ้าให้เป็นทีมที่มีเกมรุกดุดันและมีความสมบูรณ์แบบอย่างที่ไม่มีทีมไหนทำได้แบบนี้มาก่อน ปีนั้นเดอ บรอยน์กลายเป็นหัวใจสำคัญของทีมเขาคือมันสมองที่คอยขับเคลื่อนเกมรุกของซิตี้ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในซีซั่นนี้ครับเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างโคตรไร้ที่ติลงเล่นไป 52 นัดในทุกรายการยิงไป 12 ประตูทำไป 21 แอสซิสต์โดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเขาทำแอสซิสต์ไปมากถึง 16 ครั้งนำทีมสู่การคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยคะแนนรวมมากกว่า 100 คะแนน ซึ่งไม่เคยมีสโมสรไหนในพรีเมียร์ลีกอังกฤษสามารถทำได้แบบนี้มาก่อนจุดสูงสุดของซีซั่นนั้นเป็นเกมสุดท้ายของลีกที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตันในวันที่ 13 พฤษภาคมปี 2018 ครับ วันนั้นแมนซิตี้ต้องชนะเพื่อทำผลงาน 100 แต้ม ซึ่งในเกมนั้นเดอ บรอยน์โชว์ฟอร์มโคตร world class ด้วยการควบคุมเกมได้อย่างไร้ที่ติ และก็มีส่วนสำคัญในการผ่านบอลทำประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ สุดท้ายแมนซิตี้เก็บชัยชนะไป 1-0 สร้างประวัติศาสตร์เป็นทีมแรกในพรีเมียร์ลีกที่ทำได้ถึง 100 แต้มและหลังจบเกมเป๊ป กวาร์ดิโอล่าอดรนทนไม่ไหวต้องออกมาชมเลยครับว่าผมไม่ได้พูดหล่อผมไม่ได้พูดอวยแต่นี่เป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดที่ผมเคยคุมและเควิน เดอ บรอยน์เป็นศูนย์กลางของความสำเร็จนี้ผมจะพูดว่า KDB เป็นหนึ่งในนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากๆและเขาสามารถมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในสนามได้อย่างชัดเจนนี่เป็นสิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากนักเตะคนอื่นนะคุณหลังจากจบซีซั่น 2017 ถึง 2018 เดอ บรอยน์ก็ได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสรแถมยังได้รับเลือกติดทีมยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกหรือ PFA Team of the Year ความสามารถของตัวเขาได้รับการยกย่องจากทั่วโลกจนถูกยกให้เป็นหนึ่งในเพลย์เมคเกอร์ที่ดีที่สุดในโลกฟุตบอลแม้แต่โชเซ่ มูรินโญ่อดีตผู้จัดการทีมเชลซีที่เคยปล่อยเขาออกจากทีมยังยอมรับเรื่องนี้ว่า ผมพูดตรงๆว่าการปล่อยเควิน เดอบรอยน์ออกจากเชลซีเป็นหนึ่งในความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของผม เพราะว่าเดอบรอยน์ได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่าเขาเป็นนักเตะระดับโลกอย่างแท้จริง ผมพลาด แต่ทว่าหลังจากมีซีซั่นที่สมบูรณ์แบบเดอบรอยน์ก็ต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคครั้งใหม่ในช่วงปี 2018 ที่แกบาดเจ็บที่หัวเข่าอย่างรุนแรงระหว่างการฝึกซ้อมทำให้ต้องพักยาวหลายเดือนซึ่งนี่แหละครับเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในอาชีพของเขาแม้ว่าเดอบรอยน์จะกลับมาได้ในช่วงท้ายซีซั่นและก็ช่วยทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกปี 2018 ได้อีกครั้ง แต่ทว่าซีซั่นนั้นถือเป็นซีซั่นที่เดอบรอยน์ต้องดิ้นรนกับสภาพร่างกายอย่างหนัก เพราะว่าลงสนามไปเพียงแค่ 32 นัดยิงได้ 6 ประตูและทำได้ 11 แอสซิสต์แต่ทว่าซีซั่นที่ยากลำบากนั่นแหละครับกลับทำให้เดอบรอยน์แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม KDB ใช้เวลาช่วงพักฟื้นอย่างหนักในการฝึกซ้อมทั้งกายและใจเพื่อให้กลับมาในสภาพที่แข็งแกร่งที่สุด และเขาก็ทำได้สำเร็จในซีซั่นถัดไป ซึ่งมันจะกลายเป็นซีซั่นที่ดีที่สุดของเขาในแง่ผลงานส่วนตัวอีกครั้ง ฤดูกาลแห่งการคืนชีพนี้กำลังจะพิสูจน์ให้โลกเห็นนะครับว่าไม่มีอะไรที่จะหยุดนักเตะอย่างเขาได้ และนี่จะเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ชื่อของเดอบรอยน์จะถูกจารึกว่าเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ปี 2019 กลายเป็นซีซั่นสำคัญในการกลับมาสู่จุดสูงสุดของเควิน เดอบรอยน์ครับหลังจากที่เขาต้องเผชิญกับอาการบาดเจ็บในปีก่อนหน้า เดอบรอยน์เข้าสู่ซีซั่นนี้ด้วยความมุ่งมั่นที่แรงกล้ากว่าที่เคยครับเขาพร้อมที่จะพิสูจน์ว่าตัวเองยังคงเป็นหนึ่งในสุดยอดนักเตะของโลกและไม่เคยสูญเสียคุณภาพในการเล่นซีซั่นนี้เดอบรอยน์กลายเป็นหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนแมนซิตี้เขาแสดงให้เห็นถึงความอัจฉริยะในสนามอย่างที่ไม่มีใครปฏิเสธได้และ KDB ก็ทำเรื่องที่น่าจดจำด้วยการทำแอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกได้ถึง 20 ครั้งซึ่งเป็นสถิติเทียบเท่ากับเธียรี่ อองรีตำนานของอาร์เซนอลที่เคยทำไว้เมื่อปี 2002 และแม้ว่าเรือใบสีฟ้าจะไม่สามารถป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในซีซั่นนั้นโดยเสียแชมป์ให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลแต่เดอบรอยน์ก็ยังได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงการยอมรับจากเพื่อนร่วมอาชีพถึงความสามารถอันโดดเด่นของพี่แก่จริงๆซึ่งนอกจากฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมแล้วนะครับในช่วงปี 2019 เดอบรอยน์ยังเติบโตขึ้นอย่างชัดเจนในฐานะผู้นำของทีมหลังจากที่นักเตะซีเนียร์หลายคนของสโมสรเริ่มย้ายออกไปเควิน เดอบรอยน์ก็กลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าไว้วางใจที่สุดในการส่งต่อข้อความและแท็กติกไปยังเพื่อนร่วมทีมผมอยู่กับเควินมานานจนบอกได้เลยว่านี่ไม่ใช่แค่ผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมแต่นี่เป็นผู้นำโดยธรรมชาตินะคุณเขาสามารถกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมและคุมเกมได้เดอบรอยน์เป็นคนที่ทุกคนเคารพและก็ยอมรับในห้องแต่งตัวและแน่นอนครับว่าหนึ่งในสิ่งสำคัญที่เดอบรอยน์ทุ่มเวลาให้อย่างมากนั่นคือการดูแลและสอนนักเตะรุ่นใหม่เดอบรอยน์ไม่ใช่แค่ผู้เล่นระดับโลกครับแต่เขายังรับบทบาทเหมือนพี่ชายคนโตให้กับดาวรุ่งหลายๆคนในทีมเรือใบสีฟ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับฟิลโฟเดนและก็กาเบรียลเชซุสซึ่งการทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงในทีมครับทำให้เดอบรอยน์ได้รับความเคารพและชื่นชมจากนักเตะรุ่นใหม่และสิ่งนี้แหละครับมันก็ช่วยรักษาบรรยากาศในทีมให้ดีอยู่เสมอไปและด้วยซีซั่นที่ยอดเยี่ยมและบทบาทสำคัญในทีมครับสุดท้ายเรือใบสีฟ้าก็ตัดสินใจเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับเดอบรอยน์ในเดือนเมษายนปี 2021 วันนั้นเดอบรอยน์เซ็นสัญญายาว 4 ปีซึ่งจะทำให้เขาอยู่กับสโมสรจนถึงปี 2025 พร้อมกับกลายเป็นนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดของสโมสร ซีซั่นต่อไปของเขากับแมนซิตี้จึงไม่ใช่แค่เพียงการป้องกันแชมป์หรือการคว้าถ้วยรางวัลครับแต่ยังเป็นการต่อยอดตำนานของเขาให้กลายเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของสโมสรจากนักเตะที่เคยถูกมองข้ามตอนนี้เขากลายเป็นหัวใจสำคัญของเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้แต่ทว่าทุกเรื่องราวมันย่อมมีวันสิ้นสุดและตอนนี้เควิน เดอ บรอยน์กำลังเดินทางเข้าสู่บทสุดท้ายของชีวิตที่เอติฮัดแล้วครับเตรียมพบเรื่องราวการอำลาที่ยิ่งใหญ่เรื่องราวสุดท้ายของเขาจะเต็มไปด้วยรอยยิ้มและคราบน้ำตาโปรดติดตามที่ขอบสนาม Story Remastered ตอนสุดท้ายวันพรุ่งนี้ 2 ทุ่มนะจ๊ะส่วนใครขี้เกียจรอนู่นเลยครับวันเสาร์ 11 โมงตอนที่ 1-5 รวดเดียวจบ